สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโออีกแล้วที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้จังหวัดอุบลราชธานีของเราก็ลมแรงมากนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้โอก็อยู่กับสุดยอด SEDAN ขนาดกลางอีกคันหนึ่งที่บอกเลยว่าสวยมากๆ นี่เลยเป็น SEDAN ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะ แล้วก็มีความอึดความถึกความทนความสวยอยู่ในตัวของคันนี้เลย นี่ก็คือ TOYOTA COROLLA ALTIS หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะ นอกจากมีความสวยความอึดความถึกความทน แล้วก็ยังเป็นรถที่ดูแลง่ายรักษาง่ายหาอะไหล่ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวโอจะพาไปชมกันว่าคันนี้เขาสวยกันขนาดไหน เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะ คันนี้เป็นโฉมใหม่ Minor Change แล้วนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ก็จะมาเป็นแบบโคมไฟสวยๆโฉบเฉี่ยวเข้ากับตัวรถแบบนี้เลย กระจังหน้านี้เลยค่ะ โค้งรับกับตัวฝากระโปรงหน้าแบบสวยๆแบบนี้เลย ไฟหน้าก็จะเป็นดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อม Daytime แอล อี ดี นะคะ นี่มีมาให้สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวจะดูล้อยางของคันนี้นะ สวยมาก เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะ เป็นสีเงิน แล้วก็มีเป็นสีดำ เป็นเขาเรียกทูโทนเนาะ เรียกได้ว่าสวยๆเลยแหละ แล้วก็ยางรถของเขา อ่า สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด ปี สองพันยี่สิบ แต่ว่าสภาพยางนี้ยังสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานได้อีกยาวๆเลยล่ะค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆสำหรับเจ้าของใหม่ กระจกมองข้าง นี่เป็นแบบนี้นะ สีเดียวกันกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำ มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้แล้วด้วย มือจับของเขาเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นกัน แล้วก็มีตัดโครเมียมตรงกลางแบบนี้ โดยส่วนตัวแล้วโอชอบ โอว่ารู้สึกว่ามันแบบ ดูแข็งแรงแล้วก็จับถนัดมือมากๆเวลาที่เราเปิดเนาะอ่า ด้านหลังห้องโดยสาร บอกเลยว่าคันนี้มาพร้อมเบาะหนังสีครีมที่ให้ความรู้สึกแบบว่าหรูหรามากๆนี่ค่ะ ดูสะอาดสะอ้านสวยงาม ดูเพิ่มความกว้างขวางให้ห้องโดยสารได้แบบดีมากๆเลย เดี๋ยวอยากให้ดูเพดานนิดนึง เพดานด้านบนดูแบบเนียบมากสะอาดมากเจ้าของเดิมนี่แบบดูแลดีมากๆค่ะ ไม่มีริ้วรอยไม่มีเป็นขนขึ้นมาเลย เรียกได้ว่าแบบดูแลกันแบบดีสุดยอดผนังประตู เป็นผนังอ่าเป็นแผงสีดำแบบนี้ แล้วก็มีตัดสีครีม แล้วก็มีแต่งเป็นโครเมียมแบบนี้เพิ่มมิติขึ้นมาสวยไปอีกแบบนึงเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลัง จุดเก็บสัมภาระด้านหลังกันว่าคันนี้ให้มากว้างขวางขนาดไหน นี่เดี๋ยวสามารถเปิดจากกุญแจตรงนี้ได้เลยนะ อ่ นี่เลยค่ะ จุดเก็บสัมภาระด้านหลังของเขาก็สวยสะอาดสะอ้านมากๆ เดี๋ยวดูกันว่าตรงนี้มีอะไรให้เราบ้างแล้ว นี่ก็จะมียางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือเบื้องต้นนะคะ มาพร้อมใช้งานสำหรับคันนี้เลย ด้านหลังก็เป็นโครเมียมตรงกลางแบบนี้นะ ตัดกันกับสีรถ มันดูหรูหรา มันดูเรียบๆแต่มันก็หรูหราดี ไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็ไฟโคมไฟใหญ่ๆแบบนี้เลยด้านท้าย มาพร้อมไฟทับทิมด้านล่างแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะเพิ่มการมองเห็นในเวลากลางคืนเนาะ เวลาเราขับขี่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในส่วนของคนที่ขับตามเรามา เดี๋ยวโอจะพาไปชมห้องอด้านหน้าของ คนฝั่งคนขับกันเนาะว่าคันนี้เลขไมล์เขาอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างที่บอกไปคันนี้เป็นกุญแจรีโมทเนาะก็จะเป็นปุ่มกดสตาร์ทนี่หรือที่เขาเรียกว่า push start นั่นเอง เลขไมล์ของคันนี้ ย้ำอีกทีนึงรถปี สองพันสิบเจ็ด เนาะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม กิโลเท่านั้นเองค่ะ ขออนุญาตเปิดแอร์ให้ดูว่าแอร์เรายังเย็นฉ่ำ แอร์เป็นแบบมือหมุนนะคะ เป็นแบบ manual จอ เดี๋ยว มีช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ อะไรให้เราเรียบร้อยนะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันเลย นี่ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แต่เราจะเปิดเป็นไหม <laughs> เพิ่มเสียงค่ะ นี่ใช้งานได้ปกติเลย เกียร์ออโต้ แต่ง ขอบแบบนี้มาแบบสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มีช่องวางแก้ว ช่องวางแก้วเขาก็มีเป็นแต่งเป็นจากโครเมียมแบบนี้นะ ให้เราดูสวยๆ คอนโซลด้านหน้าตรงนี้ก็สะอาดสะอ้านดี แล้วก็ยัง อ่า ไม่ไม่มีลอกไม่มีเป็นรอยเลยล่ะค่ะสำหรับเจ้าของเดิมก็ถือว่าดูแลดีสุดยอด แผงคอนโซลด้านหน้าเป็นสีครีม ตัดกันกับโซนอ่าในในตัวรถนี่จะเป็นสีดำนะ ก็เรียกได้ว่าเพิ่มมิติเพิ่มความเก๋ให้กับรถได้ดีมากๆ เช็คไฟกันหน่อยไฟใช้ได้ นี่ใช้ได้ปกติเลยนะ อ่าตรงนี้ก็โอเคใช้ได้ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน ด้านหลังติดไหมไฟอ่าเช็คกันหน่อยโอเค ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันทุกอย่างทำใช้งานได้ปกติเลย เดี๋ยวไปชมเครื่องห้องเครื่องกันว่าคันนี้เครื่องเครื่องเขาเป็นอย่างไร คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า ก็เดินทางไกลได้สบายๆเลยนะคะคันนี้ ห้องเครื่องของคันนี้ก็ยังสวยๆอยู่เลยนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์ต่างๆนะ จากโรงงานนี่ ยังอยู่ครบไม่มีชำรุดไม่หลุดไม่ล่อน นี่เลย ดู น็อตของเรายังสวยงาม สติกเกอร์มอกนี่เลยค่ะ แผงด้านบนยังแบบเรียบร้อยงานเนี้ยบดีมาก มาพร้อมกับตัวแผ่นกันความร้อน คันนี้ใครที่ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมาก เพราะว่านอกจากเขาจะเป็นแบรนด์ แบรนด์ตลาดเนาะแบรนด์ต้นๆ ของตลาดรถยนต์ ที่เราต่างรู้จักกันดีเลยแหละสำหรับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบเจ็ด โฉม Minor Change คันนี้ แอบบอกนิดนึงว่าราคาเปิดตัวป้ายแดงของเขานะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะคะท่านผู้ชม แต่วันนี้โอขายเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดค่ะ ราคาประหยัดไปกว่าครึ่งเลยทีเดียวค่ะวันนี้ โทรมาหาโอได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า สอง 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 ห้า ปรึกษาเรื่องการออกรถ ปรึกษาเรื่องการยื่นเอกสารไฟแนนซ์ โทรมาปรึกษากันก่อนก็ได้ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะในส่วนของคันนี้ เอกสารครบอนุมัติไวรับรถไปใช้งานได้ทันใจเลยล่ะค่ะ ออกรถกับเราได้ทุกอาชีพนะ คันนี้ ดูทรงภูมิฐานทรงแบบว่าสปอร์ตสปอร์ตดูเป็นผู้ใหญ่แต่สามารถขับขี่ได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ต้องห่วง เอกสารเรา ไม่ยุ่งยากอยู่ที่ไหนก็ออกรถกับเราได้ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านคุณ คันนี้ผ่อนสบายๆ เพียงเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาท ผ่อนยาวๆได้ แปดสิบสี่ งวดเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้ อ่าสำหรับใครที่สนใจก็เข้ามาชมหรือว่าโทรมาสอบถามกันได้ ในส่วนของคลิปนี้โอฝาก Toyota Corolla Altis สีเทาคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ดูสวยงามสะอาดสะอ้าน สำหรับคลิปนี้โอต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ